สวัสดีครับคุณผู้ชม Sony Vegas Pro นะครับผมทำฉากหลังโปร่งใสทำอย่างไรคลิปนี้มาคุยกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องมีก็คือฉากหลังนะฮะ จะเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินก็ได้แบบด้านหลังผมจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่า เราจะต้องดูดสีนะครับ เพื่อตัดเป็นฉากหลังโปร่งใสนั่นเอง สีที่เขานิยมกันอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีเขียวนะครับกับสีน้ำเงินนะฮะอันนี้ผมใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับอันดับต่อมาถ้าคุณผู้ชมเซตฉากหลังเรียบร้อยนะครับ เป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวก็ตามนะฮะ ให้ซูมเข้าไปแบบนี้นะครับผม ให้ฉากหลังเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อย่าให้มันเหลือสี ที่ต่างไปจากสีน้ำเงินนะครับ สีแบบนี้ไม่ได้นะ สีแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องซูมเข้าไปให้เห็นสีน้ำเงินอย่างเดียวเลย ทีนี้เราก็จะนั่งพูดแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมอ่ะทีนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันอ่าโควิด สิบเก้า กำลังมาแรงนะฮะ ผมจะทำ Presentation เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วกันนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมโควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังระบาดหนักนะครับในประเทศไทยนะฮะวิธีป้องกันนะครับหลักๆจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ข้อ ข้อแรกเลยอย่าลืมใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับผม ข้อที่สอง อย่าลืม Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร ถ้าคุณทำตาม ห้า ขั้นตอนที่ผมพูดมา คุณจะห่างไกลจากโควิดแน่นอนครับผม โอเค ทีนี้เรามาทำในโปรแกรมนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ผมจับลากเลยนะครับผมไฟล์ที่เราทำไว้ นะครับ จับผมจับลากเลยนะ คลิก yes ไปเลยนะครับ อย่าไปสนใจอะไร นะ ทีนี้ผมจะ เอา background ลงมาด้วยเลยแล้วกันนะครับ background คุณก็หาตามโนตามเน็ตนะ ประมาณนี้เนาะ แบ็กกง background คุณอยากได้แบบไหนก็ตามสบายนะครับ อยากได้ฉูดฉาด หรือว่าอยากได้เรียบๆแบบผมสีขาวๆแบบนี้ก็ได้นะฮะ ลากลงมาครับ มันจะ เปิดไทม์ไลน์ให้ใหม่เลยนะครับ นี่นะ แล้วเราก็ลาก ยาวมาแบบนี้ นะครับ แน่นอนว่ามันยังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมพูดถึงตอนไหน เราจะให้พื้นหลังสีน้ำเงินของเราเนี่ย มันโปร่งใสทำอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้เห็น background ด้านล่างนะครับ เพราะว่า background ตัวนี้นะ background ตัวนี้มันจะเป็นสีขาวถูกต้องไหมครับผม อ่ะ ทีนี้ เลือกที่ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ คลิกเข้าไปนะฮะ เลือกที่ตัวนี้ครับผม Vegas Chroma Keyer ตัวนี้นะฮะ อ่า และคุณก็กด Add เข้าไป ปึ๊บ โอเคครับผม อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ เปลี่ยนนะครับ มันสามารถเลือกได้สีน้ำเงิน นะ เพราะว่าเราเปลี่ยนสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ พื้นหลังสีน้ำเงินให้มันโปร่งใสนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถปรับได้ให้มันละเอียดกว่านี้ นะ เห็นไหม แค่นี้เราก็เห็นฉากหลังแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม ฉากหลังผมสีขาวนะ เห็นไหม เอาขอบฟุ้งขนาดไหนก็ได้อ่ะผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อ่าผมคลิกกากบาทออกนะครับ ทีนี้เราจะทำให้ตัวเองเนี่ยตัวเล็กลงนะครับ เพื่อที่จะอาอาจจะใส่ข้อความนู่นนี่นั่นนะครับใน Presentation ของเรานะครับ เลือกที่ Crop นะฮะปึ๊บ แล้วเราก็กดขยายใหญ่ไป นะครับ กดขยายใหญ่ให้ตัวเรามันเล็กลงนะฮะ แล้วก็ย้ายของเรามาสักมุมใดมุมหนึ่ง ผมเอามุมนี้แล้วกันนะครับ อลองดูอ่าทีนี้ลอง play ดู ว่าเป็นอย่างไร
แรกเลยอย่าลืมใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับผม ข้อที่ สอง อย่าลืม social distancing นะครับ เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร ข้อที่สามนะครับ ข้อที่ สาม อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ไปด้วย ที่มีความเข้มข้นของ
อืมประมาณนี้ครับคุณผู้ชม อ่ะทีนี้ถ้าผมไม่ชอบฉากหลังทำอย่างไร ก็แค่ อ่าคลิกตรงที่ฉากหลังสีขาวแล้วก็กด delete ครับ แล้วก็เอาตัวอื่นใส่เข้ามา สมมติว่าผมจะเอาสีสันฉูดฉาดเลย อ่าฉากหลังฉากหลังฉูดฉาดเลยใส่เข้ามา ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่ะเห็นไหมจบ
ของแอลกอฮอล์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สี่นะฮะ ถ้ามีไข้ปวดหัวตัวร้อนนะครับ ให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วเพื่อวินิจฉัยอาการนะครับผม
เห็นไหมครับคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ว่าผมชอบสีขาวๆก็พอแล้วนะ สวยดี เราทำเรียบๆนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมลองตัดต่อนะครับ ตัดต่อทำเป็น Presentation จริงๆจังๆดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ผมจะเพิ่มข้อความเข้าไปนะครับ เวลาผมพูดด้วยนะฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลัง
อ่าตอนโควิด สิบเก้า ผมก็จะใส่คำว่าโควิด สิบเก้า เข้าไปด้วยอ่าจะใส่ข้อความนะครับไปที่ Media Generator นะครับผม แล้วก็ เลือกที่ Title and Tag นะครับคุณผู้ชมอ่าสมมติว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีลูกเล่นอยู่เห็นไหมโควิด สิบเก้า เอาผมใช้ผมใช้ตัวนี้แล้วกัน นะครับโควิด สิบเก้า อ่าประมาณนี้ครับ เวลาเราคุยมันก็จะขึ้นมาพอดีนะครับ เวลาอ่าผมลองครอบดู แล้วก็ย้ายประมาณนี้เนาะ อ่าลองใหม่นะ
โควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังระบาดหนัก
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
โควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังระบาดหนักนะครับในประเทศไทยนะฮะวิธีป้องกันนะครับหลักๆจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ข้อ
อ่าวิธีป้องกัน สามถึงสี่ ข้อ แล้วก็ หา ข้อความที่มันเหมาะสม วิธีป้องกัน อ่าอะไรประมาณนี้เนาะอ่า คุณสามารถเปลี่ยน ชนิดฟอนต์ได้นะครับ อ่าผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าสีมันเกินกันเห็นไหมอ่าคุณสามารถเปลี่ยน tag color ได้นะครับ อ่าโอเค ผมเอาสีชมพูไปเลยแบ๊วๆไปนะฮะ ลองดูนะครับ เอาใหม่นะ
โควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังระบาดหนักนะครับในประเทศไทยนะฮะวิธีป้องกันนะครับหลักๆจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ข้อ
เห็นไหมวิธีป้องกัน สามถึงสี่ ข้อ เราก็สามารถ นี่ เราก็สามารถ crop ได้นะครับ ให้มันแล้วก็จัดให้มันพอดีนะ โอเค
หลักๆจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ข้อ ข้อแรกเลย
ถ้าคุณขี้เกียจนะคุณผู้ชม ถ้าขี้เกียจ Copy เลยครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ข้อความเดียวกัน สัญลักษณ์เดียวกันนะครับ รูปแบบเดียวกัน เปลี่ยนแค่ อ่า เปลี่ยนแค่ข้อความข้างในของมันแค่นั้นเอง
ข้อแรกเลยอย่าลืมใส่แมส
ข้อแรกเลยอย่าลืมใส่แมสนะครับผม อย่าลืมใส่แมส อ่า ประมาณนี้ลองดู อ่ะ เอาใหม่นะครับ
อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ข้อ ข้อแรกเลยอย่าลืมใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับผม ข้อที่สอง อย่าลืมโซเชียลดิ
ข้อที่สองอ่ะ เหมือนเดิมครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V โอเคไปเลย Social Distancing นะครับ เปลี่ยนแค่ข้อความนะฮะ ข้อสอง Social Distancing นี่ เอาเป็นภาษาไทยไปเลยคุณผู้ชม <laughs> ง่ายดี
สองเมตร ข้อข้อที่สอง อย่าลืม Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่าง
อ่า ผมจะ insert video tag นะครับ แล้วก็ Ctrl V ตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะทำให้มีมันมีข้อความด้านล่างขึ้นมาเนาะ
Distancing นะครับ เว้นระยะ
ปึ๊บ อ่า ตรงนี้เว้นระยะห่าง สอง เมตร มันทับกันอยู่นะคุณผู้ชม แล้วก็ครอปนะครับ แล้วก็ย้ายมันลงมาข้างล่าง เห็นไหม
อย่าลืม Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม
มาดูคลิปที่ผม Export อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการตัดฉากหลังโปร่งใสนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม โควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังระบาดหนักนะครับในประเทศไทยนะฮะ วิธีป้องกันนะครับ หลักๆจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ข้อ ข้อแรกเลยอย่าลืมใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับผม ข้อที่สอง อย่าลืม Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ไปด้วย ที่มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สี่นะฮะ ถ้ามีไข้ปวดหัวตัวร้อนนะครับ ให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วเพื่อวินิจฉัยอาการนะครับผม และข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายควรมีแอปไทยชนะ เวลาสแกนเข้าห้างหรือว่าออกห้างนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเอง ถ้าคุณทำตาม ห้า ขั้นตอนที่ผมพูดมา คุณจะห่างไกลจากโควิดแน่นอนครับผม